ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมความงามของดอกคูณกันนะคะ ก้านของเขาจะยาวออกมาประมาณเป็นเมตรเลยนะคะ เนี่ย โห สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ สวยงามมาก เนี่ยนะคะ สีของเขาเป็นพวงห้อยระย้ามายาวเป็นเมตรสองเมตรเลยนะคะ ต้นก็จะสูงมาก ช่วงนี้อากาศเย็นชื้นๆหน่อย ก็มีฝนตกลำไรลำไร เขาก็จะชอบของเขานะคะ เพื่อนๆเห็นข้างบนไหมคะ สวยงามมากเนี่ยค่ะ ขยายให้ดูสวยงามมากค่ะ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมาก เขาก็จะย้อยลงมาเงี้ย ร่มรื่นมากเลยค่ะ สวยงามมาก ก็ปลูกไว้ริมรั้วนะคะ ก็วางตรงกลางก็ตัดแต่งกิ่งนั่ง เอาโต๊ะนั่งได้ค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงนะคะ ค่ะ ก็เต็มต้นเลยนะคะ ย้อยมาก้านยาวประมาณเมตรเศษนะคะ เขาจะย้อยเต็มต้นเลย สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ความเป็นมงคลนะ ก็จะสวยงามมาก ดูได้เลยค่ะ ก็ปลูกเป็นริมรั้วกันนะคะ ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลค่ะ ก็เวลาออกดอกนี่สวยงามมากระย้าหมดเลยค่ะ ก็จะได้เสียงนกร้องเยอะหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ ค่ะ โอ้ สวยงามมาก โอ้ สวยมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> พอดีมาบ้านคุณแม่ อืม ค่ะ ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆน่าหามาปลูกกันค่ะ ดูได้เลยค่ะ สวยงามมาก เขาจะโยลงไป ดูดอกใกล้ๆนะคะ อันนี้ก้านยาวประมาณสองเมตรนะคะ เพื่อนๆ ยาวลงมาเนี่ยค่ะ สูงมากค่ะ ก็ตระกูลนี้จะมีหลายหลายสีนะคะ ดอกของเขาจะมีหลายสีค่ะเพื่อนๆ เขาจะย้อยติดเป็นพวงลงมาค่ะเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็จะย้อยลงมา เขาจะเป็นพวงอยู่ข้างบนก่อนนะคะ พอย้อยลงมาเขาก็จะแตกกลุ่มของเขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็ช่วงนี้ฝนตกก็จะมีให้ชมเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามมาก ต้นชัยพฤกษ์นะคะ สวยมาก มองยังไงก็สวยเต็มต้นเลยนะคะ นึกถึงต้นซากุระเลยนะเนี่ย <laughs> ดอกสวยงามมาก เพื่อนๆดูไกลๆได้เลยนะคะ ดอกสวยมาก ค่ะ อันนี้คือต้นใหญ่นะคะ โอ้สวยงามสะพรั่งทั้งต้นเลยค่ะ เพื่อนดูไกลๆได้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะสูงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเป็นต้นชัยพฤกษ์อะค่ะ แต่สีเนี่ยจะเป็นสีที่สวย เป็นเหมือนกล้วยไม้เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เหมือนสีกล้วยไม้เลย ก็จะงดงามทั้งต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณห้าเมตรหกเมตรนะคะ ความสูง เดี๋ยวเรามาดูต้นร่มๆนี้ค่ะ อันนี้เตี้ยหน่อยก็จะย้อยลงเกือบถึงพื้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ย้อยเลย สีสวยงามมาก สีก็ดอกกล้วยไม้อะค่ะ งดงามมากเลยค่ะ งดงามมาก เต็มต้นเลยค่ะ ถ้าดอกแก่หน่อยเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองเลยนะคะ เนี่ย อันนี้อ่อนหน่อยก็เป็นส้มโอรส ชมพูโอรสอะไรเงี้ย ออกส้มๆ ประมาณเนี้ยค่ะ สวยมาก ก็เป็นไม้มงคลที่น่าหามาปลูกกันนะคะ โอ้มองยังไงก็สวยค่ะเนี่ย มองไกลๆเหมือนดอกกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นไม้ใหญ่ไม้ไม้ยืนต้นที่แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่อายุยืนมาก ค่ะ ดูสีนี้นะคะ อันนี้แก่แล้วก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแล้ว เริ่มกลายแล้วเพราะแก่ ค่ะ อ่อนๆก็จะเป็นส้มโอรสสีชมพูค่ะ แล้วก็ถ้าตุมๆเริ่มแย้มก็จะเป็นออกสีแบบแดงๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยออกชมพูหน่อยค่ะ ก้านยาวประมาณสองเมตรนะคะเพื่อนๆ ประมาณสองเมตรนะคะ ก้านของเขาเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูอันนี้ก็ได้ยาวประมาณสองเมตรเนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ ก็ดูไกลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก โห ระยะทั้งต้นเลยอะค่ะ ค่ะ เป็นไม้มงคลต้นไม้ยืนต้นนะคะ ถ้าไม่ตัดเขาก็จะสูงไปเรื่อยๆนะ ก้านที่เขาย้อยลงมาก็ประมาณสองเมตรอะค่ะ ดูสิคะ สวยทั้งต้นเลยค่ะ โอ้ สวยงามมาก ค่ะ สวยงามทั้งต้นเลยอะค่ะ ก็จะมีอยู่สามต้น ปลูกเป็นร่มเงาได้เลยนะคะ นิยมปลูกหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามมาก โอ้ เต็มไปหมดเลย อืม ดูตรงนี้เต็มค่ะ ก็ตัดแต่งกิ่งเอานะคะ เป็นไม้ยืนต้นก็จะมีร่องรอยตัดไปนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ก็สังเกตดูใบเขานะคะ เพื่อนๆ ใบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ใบนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งอะค่ะ ส่วนหลังใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนลำต้นจะเป็นลำต้นเรียบๆนะคะ สีน้ำตาลก็จะมีก้านแตกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือลำต้นของเขานะคะ ผิวเขาจะเรียบๆเรียบๆค่ะ เป็นไม้มงคลที่เหมาะแก่การปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ได้ร่มเงาด้วยค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่แข็งแรงมาก อันนี้คือลำต้นของเขานะคะ ลักษณะสีลำต้นของเขาค่ะ ก็เหมาะแก่การปลูกเป็นร่มเงากันนะคะ สีสันสวยงามระย้าหมดเลยอะค่ะ ค่ะ ก็เป็นต้นไม้ที่สูงและเป็นต้นไม้ใหญ่ เราต้องตัดแต่งกิ่งเอานะคะ ช่วงนี้ได้ออกดอก เพื่อนๆจะเห็นก้านของเขายาวประมาณสองเมตรนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนลงนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้มีดอกเยอะมาก ดอกสวยงามมากค่ะ เหลืองอมชมพู เหลืองโอรส สวยงามมากค่ะ ปลูกเป็นรั้วได้เลยนะคะ แล้วก็ปลูกหน้าบ้านค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็หามาปลูกกันนะคะ เป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ ต้นชัยพฤกษ์นะคะ แต่ละสีแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะคะ ปลูกเป็นรั้ว ปลูกหน้าบ้านนะคะ เป็นสิริมงคลคุ้มครองคุ้มภัยกันนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ